EVEREST WILDTRAK ราคาค่าตัวน้อง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท แต่งไปเท่าไหร่ก็แต่งราวๆไม่เกิน ห้าแสน บาท คือไม่ได้แต่งเป็นสุลต่านนะคะ แต่ว่าเขาใส่โช้คแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนเบรกแล้วเรียบร้อย หน้า FORD แต่งของ Victor สวัสดีค่ะ พบกับ Annabell ฟอร์ดอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตรถให้รับชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพามาชมรถ EVEREST นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวที่ฮอตสุดๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวแอนจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแอนรีวิวรถคันต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนพามาชมเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น EVEREST WILDTRAK ราคาค่าตัวน้อง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ไม่รวมแต่งนะคะ พี่บางท่านเข้าใจผิดมาหลายคนแล้วค่ะว่าราคานี้รวมแต่งไหมจริงๆไม่รวมแต่งนะคะแอนแจ้งชัดเจนเลยนะคะแต่ว่าถ้าพี่ๆบางท่านนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรหาแอนหรือทักแชท add ไลน์ได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนี้เดี๋ยวแอนทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ติดต่อนั่นเองนะคะก็คันนี้เลยค่ะหน้าตาของน้องหล่อไหมคะหล่อนะคะคันนี้ที่แอนจะมาพาดูนะคะว่าคันนี้แต่งไปเท่าไหร่ก็แต่งราวๆไม่เกิน ห้าแสน บาทแต่พี่ๆบางท่านอยากจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อยากจะแต่งหล่อแบบนี้หรือไม่แต่งหล่อก็ได้นะคะอันนี้คือไม่ได้แต่งเป็นสุลต่านนะคะหลายๆคลิปเป็นสุลต่านแต่คันนี้ไม่ได้เป็นสุลต่านแต่คันนี้ก็คือเป็นลักษณะ สูงเท่าเดิมไม่ได้โหลดนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบโหลดเป็นทรงสุลต่านเลยแต่ว่าเขาใส่โช้คแล้วเรียบร้อยเปลี่ยนเบรกแล้วเรียบร้อยนั่นเองเดี๋ยวคันนี้แอนจะให้ดูก่อนเลยด้านหน้าของเขานะคะมีกระจังหน้าตัวนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วกระจังหน้า FORD เป็นสีดำเงาซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากได้สีอื่นก็สามารถ custom หรือเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นได้นะแดงดำน้ำเงินเอาสีจี๊ดๆก็ได้แต่คันนี้พี่เขาอยากได้แนวคุมโทนเป็นดำเงาเทาดำรถสีเทาดำนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นสีอื่นก็ได้แต่แล้วแต่คนชอบสไตล์ไม่เหมือนกันแล้วก็ด้านล่างนะคะตรงนี้เป็นชุดแต่งของ Victor ชุดแต่ง Victor เนี้ยค่ะสัญลักษณ์ของเขานะคะก็จะมีอยู่ด้านล่างเลยค่ะว่าเป็น Victor แต่ไม่ค่อยมีใครมานั่งมองหรอกค่ะว่าเขาแต่งชุดแต่งอะไรแต่ส่วนมากเราเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นชุดแต่งของอะไรชุดแต่ง Victor เอ เค ซี ชุดแต่ง Y หรือจะเป็นวาซูมาก็ได้แต่คันนี้ของพี่เขาเปลี่ยนเป็น Victor วี สอง นะคะหน้าตาก็เลยจะดูดุไปอีกแบบนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำสีอื่นก็ได้นะเราจะทำเป็นสีดำเงาเทาดำหรือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้คันนี้ค่ะแอนจะบอกเลยว่าเดี๋ยวแอนให้ดูด้านหน้าก่อนนะว่าคันนี้เขาแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าก่อนเลยคันนี้นะคะเป็นไฟหน้า Biometric แอล อี ดี หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นไฟหน้าอัจฉริยะคือศัพท์บ้านๆง่ายๆเลยจ้ะ ลูกแก้วนะคะมีทั้งหมดสามลูกตรงเนี้ยค่ะมันเป็นไฟหน้าที่อัจฉริยะยังไงก็ ดวงบนของเขาเวลาเขาหา cut off หรือ calibrate นะคะเขาจะส่องสว่างไปหาเส้นถนนไม่ใช่ส่องสว่างไปหาเส้นถนนก็เขาหา cut off ของเส้นถนนนั่นเองด้านบนนะคะเขาจะปรับเป็นไฟสูงก็คือเป็นปรับดวงบนขึ้นบนและลงล่างแล้วส่วนด้านนี้นะคะดวงนี้จะเป็นปรับซ้ายขวาส่วนดวงเล็กนะคะดวงเล็กๆตรงนี้มันจะเป็นมุมที่เวลาเลี้ยวรถซ้ายหรือขวามันเป็นมุมอับสายตาที่พี่ๆบางท่านอ่ะเดี๋ยวแอนส่องมาให้ดูด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ เขาส่องสว่างมาทางด้านซ้ายหรือด้านขวาของตัวรถจะส่องสว่างมากๆเวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไฟอะค่ะจะติดตามล้อเลี้ยวของรถนะคะเขาไม่ได้แบบว่าติดซะแบบทั้งสองดวงนะคะเขาติดแค่ดวงใดดวงหนึ่งฝั่งนี้ติดฝั่งนั้นดับเดี๋ยวแอนจะทำให้ดูก่อนเลยว่าเวลาเขาติดเขาติดยังไงเดี๋ยวแอนจะขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถให้ดูก่อนมองที่ดวงไฟดีๆนะคะ ดูที่ไฟด้านหน้าดีๆเลยนะคะเห็นไหมว่าเขาจะขยับซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าไฟดวงเล็กๆที่เขาจะติดนะคะเห็นไหมว่า เราเลี้ยวไปทางขวาไฟดวงเล็กๆจะติดทางด้านขวาส่วนถ้าเกิดว่าไฟทางด้านซ้ายจะไม่ติดนะเดี๋ยวแอนจะลองขับมา ให้อยู่ในเลนปกติให้ให้พวงมาลัยอยู่ในเลนปกติเห็นไหมว่าไฟก็จะดับไปเวลาถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไฟมันจะติดด้านข้างออกมาให้สว่างวิสัยทัศน์ด้านข้างนั่นเอง อันนี้คือแบบว่าสตาร์ทให้เห็นภาพเลยนะคะก็เดี๋ยวคันนี้ค่ะจะมีการส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก็เลยว่าอาจจะแบบมาทำให้พี่ๆได้เห็นว่าเวลาไฟดวงนี้เขาติดเขาติดยังไงอันนี้คือไฟด้านหน้าเนี่ยมันจะมีไฟ C-clamp นะคะตรงนี้สว่างทั้งกลางวันและกลางคืนถ้าตอนเช้าเขาก็จะหรี่ไฟไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางแล้วก็ไฟที่เด่นนะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนี่แหละเป็นไฟสีส้มจะประมาณนี้แล้วก็มีไฟด้านล่างค่ะอันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ซึ่งเป็นไฟที่เวลาถ้าเราเดินทางกลางคืนแล้วรู้สึกว่า มองไม่ชัดวิสัยทัศน์มองไม่เห็นเลยฝนตกมองไม่เห็นเราก็ตัวนี้ค่ะเขาจะเปิดไฟให้โดยอัตโนมัติหรือเราเปิดเองก็ได้ส่วนดวงดวงบนเนี่ยค่ะไอจะบอกนิดนึงว่าตัวนี้เขาทำงานควบคู่กับกล้อง เอ แดช ที่อยู่ด้านบนกล้องด้านบนนะคะเขาตรวจจับว่าถ้าเกิดว่าไฟนะคะด้านท้ายของรถไม่มีรถด้านมาอ่ะไม่มีรถด้านหน้าส่วนมาหรือไม่มีไฟท้ายของรถนะคะเขาจะเปิดไฟสูงให้โดยอัตโนมัติแล้วส่วนด้านหน้าถ้าสมมติมีไฟมอไซค์โผล่เข้ามาเลยค่ะ เขาจะแหวกออกให้เลยนะไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยส่วนอะคริลิกนะคะแอนจะบอกนิดนึงว่ารุ่นนี้ Wildtrak อะค่ะเขาติดมาให้แล้วเรียบร้อยเราจะไม่ติดก็ได้นะเราจะติดเพิ่มก็ได้แต่อันนี้พี่เขาอยากให้รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรมันจะมีด้านข้างแล้วก็ตรงฝากระโปรงส่วนตรงนี้ค่ะกล้องนะคะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเป็นกล้องรอบคันกล้องมันจะมีทั้ง หูบ้านของกระจกแล้วก็ด้านท้ายของตัวรถแล้วก็อันนี้เป็นกล้องหน้า ด้านหน้าของตัวรถมันจะมีตัวช่องเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกตัวทำความสะอาดของตัวกล้องด้วย ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีกล้องไม่ใช่กล้องกล่องเรดาร์ค่ะ กล่องเรดาร์ตัวนี้เอาไว้สำหรับรักษาระยะห่างเวลาเราใช้โหมด Adaptive Cruise Control แล้วก็อย่างตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราขับตามนะคะคันหน้าอยู่อันนี้เขาจะรักษาระยะห่างให้ แล้วก็เบรกเองเราไม่ได้เบรกนะบางทีเขาเบรกให้ถึงจุดหยุดนิ่งหรือ Stop and Go แล้วก็เซ็นเซอร์แอนจะบอกนิดนึงว่าชุดแต่งเรามาตรงรุ่นนะ ไม่ได้มีการเจาะอะไรใด ๆ กับตัวรถเลยค่ะ ก็นี่เลยเขาจะมีเซ็นเซอร์เห็นไหมว่าจะมีเว้นช่องระยะของเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อย ไม่ได้มีการเจาะไปกับตัวรถเลย ก็คือหน้าตาจะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาไปชมห้องเครื่องดีกว่า เดี๋ยวแอนขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะ ด้านฝากระโปรงก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของคุณภรรยานะคะ หรือคุณแฟนต้องได้เป็นคนเปิดให้ ล่าสุดก็ไปส่งรถมาเขาเขาไม่รู้ว่าฟอร์ดเราอ่ะเปิดฝั่งทางด้านซ้าย คือฝั่งทางด้านซ้ายของผู้นั่งนะคะ ไม่ใช่ฝั่งคนขับ เดี๋ยวแอนขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อน เวลาเปิดฝากระโปรงอันนี้ติดตั้งโช้คมาแล้วเรียบร้อย คืออาจจะเปิดหนักนิดนึง แต่ว่าพอเวลาดันขึ้นนะคะเขาก็จะเปิดให้แบบไม่ต้องใช้แรงเยอะ อาจจะใช้แรงแค่ตอนที่แบบเกี่ยวแล้วก็เปิด อันนี้คือหน้าตาภายในห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของเราเนี่ยจัดวางแปลนแล้วเรียบร้อยก็ดูสะอาดแล้วก็ clean clean เอาง่ายๆว่าสะดวกช่างค่ะ ช่างก็ทำความสะอาดง่ายเลย แล้วก็ service ต่างๆ ก็ง่ายไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวแอนให้ดูก่อนเลย อันนี้คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตัน ตัวนี้ที่แอนจับอยู่อะค่ะ เป็นตัวโฟมนะ ไม่ใช่ตัวเหล็กหรือว่าตัวครอบอะไรเลยนะคะ โฟมเนี่ยเอาไว้สำหรับดูดซับความร้อน แล้วก็เก็บซับเสียง เพื่อไม่ให้เสียงเครื่องยนต์ดังเข้าไปในห้องผู้โดยสาร จริงๆอะเครื่องยนต์อันนี้พอสตาร์ทแล้วมันไม่ค่อยได้ยินจริงๆค่ะ เพราะว่าเราอะนั่งอยู่ข้างในอะมันมันเก็บเสียงได้ดีมากๆ ผู้โดยสารข้างในเนี่ยไม่ค่อยได้ยินค่ะว่าสตาร์ทแล้วหรือยัง แต่พอสตาร์ทแล้วไม่ใช่อะไรคะ รู้ได้เลยว่าเราเปิดแอร์ ถ้าเปิดแอร์คือเปิด Max เอ ซี คือเย็นแล้วค่ะ อันนี้คือแยกแล้วนะ โซนร้อนแล้วก็โซนเย็นเรียบร้อย เดี๋ยวแอนจะพามาดูตรงนี้ค่ะ ลืมแจ้งว่าตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed ตัวนี้นะคะเป็น bi-turbo ก็มีเทอร์โบนะคะ จะมีสองแบบก็ bi-turbo แล้วก็ single turbo อันนี้เป็น bi-turbo ทำงานลูกเล็กและลูกใหญ่ ส่วนด้านถัดไปเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster หรือเบรกไฟฟ้า อ่าศัพท์ง่ายๆเรียกเบรกไฟฟ้าก็ได้ค่ะ ก็การทำงานก็เป็นการเบรกแบบ smooth smooth ยังไงก็เอาง่ายๆว่าเราเวลาขับ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า มีอยู่แล้วค่ะว่า ขับเนี่ยมันเพลินเวลาเบรกเนี่ยค่ะเบรกแบบแรงๆเลยมันไม่ทำให้เราอะผู้โดยสารด้านหลังหรือด้านถัดไปด้านหลังสุดเลยก็ได้ไม่ทำให้หัวทิ่มไม่ทำให้หัวเราไปแบบชะโงกเขาเรียกอะไรนะชะงักไปกับเบาะด้านหน้าของเรานั่นเองแอนจะเรียกง่ายๆส่วนน้ำยานะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำยาน้ำมันเบรกแอร์คูลเลนต์ต่างๆนะคะแล้วก็ตัวนี้ช่องการปัดน้ำฝน แล้วก็ด้านถัดมาด้านถัดมาตรงนี้เป็นตัวกรองนะคะตัวกรองด้านถัดมาอีกอันนึง อันนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยดีเลย์ตัวนี้การทำงานของเขาก็คือว่าระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ไม่ได้ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้แล้วนะคะเมื่อก่อนจะมีสายพานมูเล่ตรงนี้แต่ตอนนี้คือไม่มีแล้วทำงานแยกกับเครื่องยนต์แล้วนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่จริงๆไม่ใช่เครื่องยนต์นะคะแต่เป็นพัดลมที่เขายังระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ไม่ได้อยู่ในอุณหภูมิที่เขาตั้งไว้หรืออุณหภูมิที่ปกติเขาก็เลยยังทำงานอยู่ไปเรื่อยๆนั่นเองส่วนด้านถัดมานะคะ ตรงนี้เลย อันนี้นะคะเป็นแบต เอ จี เอ็ม หรือโฟโมโคขนาด แปดร้อย ซี ซี เอ หรือ แปดสิบ แอมป์ก็มีแบตที่ขนาดใหญ่แล้วก็อย่างถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยพี่ๆท่านไหนอ่ะเวลาถ้าเราเดินทางหรือว่าอยากจะใช้ไฟที่มันมีปลั๊กที่สำหรับไว้เสียบไฟบ้านแบตตัวนี้ค่ะมันมีขนาดใหญ่แล้วก็ไดชาร์จของเราอีกไดชาร์จก็สองร้อยห้าสิบแอมป์เดี๋ยวแอนจะให้ดูไดชาร์จก่อนเลยตรงนี้ค่ะไดชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะคะไดชาร์จเวลาที่เราเดินทางแล้วเราไปปิกนิกแคมปิ้งเราสามารถใช้ไฟจากตัวนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นแบตหรือไดชาร์จเราสามารถใช้แบตพวกนี้ได้เลยมันขนาดใหญ่จริงๆขนาดใหญ่มากเวลาที่แอนไปแคมปิ้งอ่ะแอนก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ไฟแบบหุงข้าวแต่อาจจะต้องสตาร์ทรถด้วยนะคะเผื่อเผื่อมันอาจอุบิเหตุได้แล้วก็เขาจะมีโครงกิจที่เป็นกึ่งเจลก็คือมีโครงกิจที่อยู่ด้านในอ่ะ มันกันไม่ให้ไปกระเด็นโดนห้องเครื่องเห็นไหมว่าเขาล็อกเลยไม่กันกันไม่ให้กระเด็นโดนห้องเครื่องแล้วก็ภายในของตัวรถนั่นเองส่วนด้านถัดมาตรงนี้เลยค่ะอันนี้อันนี้หนึ่งไฮไลท์เลยก็คือเป็นแบตไม่ใช่แบต เป็นท่อแอร์ค่ะท่อแอร์ก็ตัวเนี้ยเย็นมากๆถ้าเกิดเราสตาร์ทเนี่ยใช้เวลาประมาณห้าวินาทีหรือสิบวินาทีอ่ะไม่เกินนี้ก็ได้ เย็นเลยนะคะภายในผู้โดยสารรู้สึกว่าเย็นมากๆเนี่ยแอนถ้าแอนแบบหัวเปียกๆหน้ามันๆเงาๆอย่างเงี้ยเข้าไปในตัวรถสตาร์ทรถแป๊บเดียวรู้สึกแบบเย็นเย็นเลยค่ะเพราะตอนนี้อุณหภูมิทั้งรถแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิบรรยากาศตอนนี้นะคะคือร้อนมากๆวันนี้อากาศคือร้อนมากๆเลยค่ะถ้าแอนเนี่ยขึ้นรถไปสตาร์ทรถแป๊บเดียว เย็นเลยค่ะอันนี้คือภายในห้องผู้โดยสารอ๋ออีกหนึ่งอันอันนี้ค่ะอันนี้เป็นโช้คคือจริงๆแล้วจะบอกว่าโช้คอะค่ะอันนี้สามารถติดตั้งแยกได้เลยไม่ต้องมารอให้ฟอร์ดเขาติดตั้งให้เพราะจริงๆแล้วอะค่ะเขาไม่ได้ติดตั้งให้ทุกรุ่นนะไม่ได้มีทุกรุ่นนะคะแต่แอนอะติดตั้งให้ทุกรุ่นถ้าพี่ๆท่านไหนจองรถแล้วแอนติดตั้งให้แน่นอนค่ะก็ภายในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เวลาปิดก็ดึงลงได้เลย ปล่อยได้เลย มาเดี๋ยวด้านถัดไปดีกว่าค่ะด้านถัดไปก็ของตัวนี้เลยที่แอนบอกว่าเขาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาแล้วเรียบร้อยใส่เบรกแล้วก็ใส่ชุดโหลดแล้วเรียบร้อยลองมาดูก่อนเลยค่ะนี่เลยคันนี้เขาเปลี่ยนล้อยางนะคะเป็น Toyo เป็นตัว Open Country เป็นตัว อาร์ ที แก้มยางนะคะอยู่ที่ห้าสิบหน้ายางอยู่ที่สองหกห้าขอบล้อแม็กเป็นขอบยี่สิบถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนอยากได้ลายอื่นแม็กอื่นก็สามารถที่จะเลือกลายแอนมีแบบให้ดูแน่นอนค่ะว่า ลายแบบนี้หรือการหล่อๆแบบอื่นก็มีค่ะมีให้เลือกแบบหลายแบบมากๆอันนี้เป็นล้อเวฟด้วยนะคะล้อที่มีขนาดเบาก็ง่ายๆเลยค่ะว่าเขาช่วยเรื่องช่วงล่างตัวนี้เวลาที่เขากระทบกับถนนใช่ไหมคะมันจะไปตัวซับแรงให้กับตัวโช้คเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานเพราะล้อของเรามันเบาพอทีนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนที่เขาส่วนมากพี่ๆคนไหนที่ซื้อกับแอนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเบรก ไม่ว่าจะเป็นเบรกหรือว่าล้อแม็ก มันมีขนาดน้ำหนักเบาเขารู้อยู่แล้วว่าคือถ้าซื้อกับแอนแล้วอ่ะแอนก็จะแนะนำไปทางนี้เลยอยากให้ช่วยยืดหยุ่นอายุการใช้งานของตัวโช้คไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คหรือตัวเบรกนั่นเองแล้วก็ด้านด้านถัดมานะคะตัวเบรกของเขาอันนี้เราเลือกสีได้นะดิจานของเขาสี่ร้อยสิบมิลหน้าหก pot หลังสี่ pot แต่อันนี้เดี๋ยวแอนให้ดูด้านหน้าก่อนโช้คแอนจะให้ดูโช้คนิดนึงโช้คตัวนี้นะคะเป็นโช้ค Profender sub tank ปรับแปดแต่ว่าคันนี้พี่เขาไม่ได้โหลดก็เลยไม่ได้ให้ใส่ปีกนกหรือลูกหมากกันโคลงก็คือสามารถที่จะใช้ปีกนกเดิมได้ลูกหมากกันคือลูกหมากกันโคลงเดิมได้เลยเพราะว่าพี่เขาใช้ในสวนยาง พี่เขาลุยนะไม่ใช่ว่าไม่ลุยนะคะก็เลยไม่ได้โหลดมาแค่ใส่โช้คเพิ่มความหนึบแล้วก็ใส่เบรกเพิ่มความหนึบเหมือนกันเบรกทีถนนย่นนะคะเดี๋ยวด้านถัดมาแอนมองดูท่านถัดมาดีกว่าตอนนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของไบเทอร์โบก็มีด้านข้างเลยค่ะแล้วก็ไอซีซีตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศของตัวเครื่องยนต์ ส่วนด้านถัดไปเดี๋ยวแอนจะให้ดูตรงนี้ค่ะก็ตัวนี้นะคะกล้องที่แอนบอก กล้องเนี่ยตรงนี้ที่แอนบอกนะคะก็เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะมีทั้ง ด้านหูกระจกแล้วก็จะมีไฟ อีกอันหนึ่ง เล็กๆตรงนี้นะคะเป็นไฟที่เอาไว้มองวิสัยทัศน์ด้านล่างตรงนี้เวลาบางทีเราจอดในที่มืดส่วนด้านถัดมาอีกอันนึงนะคะเป็น Blind Spot Mode เป็นการแจ้งเตือนมุมอับสายตาเล็กๆที่พี่ๆหลายๆคนบางท่านก็อาจจะมีแบบว่าเผลอลืมตัวไปบ้างก็มีนะคะเพราะว่าเราอยากแซงซ้ายแซงขวาแล้วบางทีเราเลี้ยวเลยเราเราเผลอก็มีค่ะแต่ว่าเขาจะมีการแจ้งเตือนเล็กๆตรงนี้ระยะประมาณห้าสิบเมตรจากด้านหลังของตัวรถส่วนด้านถัดมานะคะอันนี้ฟิล์มคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยฟิล์มเราเลือกได้นะเอาสี่สิบ หกสิบ แปดสิบเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นรอบคันเท่าไหร่คิ้วกันศาสตร์เนี่ยติดตั้งไปให้ก็มีข้อสังเกตอีกนิดนึงก็คือว่าเวลาเรา จอดตากแดดนะคะ คือมันระบายความร้อนออกจากภายในห้องผู้โดยสารออกด้านนอก แต่ถ้าว่าเวลาวิ่ง หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก แน่นอนค่ะว่าฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับจะได้ยินเสียงเข้ามาในตัวรถอยู่แล้วนั่นเอง ส่วนแหลกหลังคาด้านบนนะคะ ก็จะมีตัวเป็นสีเทานะ แล้วก็จะมีตัวที่ว่าเขาจับสามารถใช้งานได้ปกติเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นไทเทเนียมเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะสอดมือเข้าไปได้ ถ้าเกิดว่าพี่ๆบางท่านอยากจะแบบว่ามองรุ่นท็อปสามารถมองรุ่น Wildtrak หรือไทเทเนียมก็ได้เพราะว่าสเปคฟังก์ชันเหมือนกันหมดทุกอย่าง บันไดก็เหมือนกันเลย <laughs> บันไดนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนด้านถัดมาตรงนี้เลย ด้านหลังของตัวรถ ด้านหลังตัวรถตรงนี้นะคะ เป็นวัดลิงก์เห็นไหมที่แอนบอกว่า หน้าหก pot หลังสี่ pot เห็นไหมก็จะมีดิสเบรกไฟฟ้าอันเล็กๆนิดนึงนะคะ ดิสจานของเขาด้านหลังก็เป็นสามร้อยแปดสิบส่วนตรงนี้นะคะเป็นวัดลิงก์คือแอนชอบอย่างหนึ่งคือว่าเขาอะให้มาเป็นวัดลิงก์ใช่ไหมคะวัดลิงก์เนี่ยเวลาที่แอนนั่งแอนไม่รู้สึกเมารถนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางระยะไกลแค่ไหนแอนก็ชอบ เพราะว่า feeling การขับของเขาด้านหน้ารู้สึกยังไง ด้านหลังรู้สึกแบบนั้นเลย คือก็เลยชอบแบบนี้เพราะว่าเป็นคนเมารถด้วย <laughs> เมารถมากๆเลยแหละค่ะ บอกตรงๆ แล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวแอนให้ดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังคันนี้เป็นนี่เลย ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งฝาท้ายตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเตะ kick sensor ได้ หรือจะกดจากรีโมทก็ได้ หรือจะเกิดเปิดจากตรงนี้ก็ได้ เปิดให้ดูก่อนเลย อันนี้คือขนสัมภาระของแต่งเดิมๆของพี่เขาเลย อันนี้คือขนกลับบ้านนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาอะบางอย่างก็ turn ได้บางอย่างก็ turn ไม่ได้ก็เอาคืนกลับให้กับลูกค้ากลับไปได้เลย แล้วก็ฝาท้ายแอนจะบอกนิดนึงว่าฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้านหลังของผู้โดยสารตอนหลังสุดจะเป็นไฟฟ้าเช่นกัน แต่อันนี้แอนเปิดให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าของวางเต็มเลย เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ภายในผู้โดยสารก็เนี่ยเห็นไหมว่าเก็บของสัมภาระได้เยอะมากๆ ส่วนตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ไฟท้ายเขาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เป็นสีแดงจี๊ดๆแบบนี้ว่าเวลาที่ขี่ขับเคลื่อนในตอนกลางคืนแอนบอกตรงว่าจี๊ดมาก สีแดงนี่แสบตานะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ส่วนมากอะค่ะ พี่ๆบางท่านก็แบบชอบเพราะว่ามันเด่นเด่นในระยะไกลก็มีค่ะ แล้วก็สปอยเลอร์ อันนี้คือติดตั้งเป็นชุดแต่งของ Victor ก็จะมีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เขาก็จะมีไฟท้ายดวงที่สาม ตรงนี้เป็นไฟเบรก ดวงที่สาม ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนก็อยากจะให้แบบหล่อๆหน่อยก็เอาเป็นแบบไฟเบรก มีสปอยเลอร์ มีไฟเบรกไปควบคู่กันเลย ส่วนด้านถัดมาตรงนี้กล้องเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้อีกหนึ่งจุดที่แอนบอกว่ามีกล้องหลังด้วย กล้องหน้าด้วย แล้วก็กล้องด้านข้างด้วย ก็คือเป็นรอบคันเป็น สามร้อยหกสิบ องศาเลย ชุดแต่งก็เป็นชุดแต่งของ Victor มาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือเป็นท่อของเลขแปด ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหน มองแล้วอยากได้เป็นท่ออื่นก็ได้นะ เป็นท่อเหลี่ยมก็ได้ เห็นไหมว่าเป็นเลขแปดแบบ infinity ไปเลย หล่อไหมล่ะคะ หล่อมาก แล้วก็มีตรงนี้ไฟท้าย ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไฟมากระทบนี่มันหล่อนะคะ หล่อเลยแหละ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนอยากจะได้แบบนี้ก็สามารถที่จะสั่งแต่งแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวด้านถัดมาแอนจะให้ดูภายในตอนที่สองของรถดีกว่า นี่เลย อันนี้อาจจะแบบว่ามองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะของเยอะมากของของลูกค้า เนี่ยสามารถที่จะพับเบาะนอนไปได้เลยนะ นอนแคมปิ้งเนี่ยต้องสายนี้เลย มี moonroof ให้แอร์แยกซ้ายขวาแล้วเรียบร้อย ยู เอส บี Type C Type A อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้สามารถที่จะปรับแอร์ จากจากด้านหน้านะคะ สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีปลั๊กให้ด้วย เดี๋ยวแอนพาไปดูด้านหน้าดีกว่า อ่า ด้านหน้าดีกว่า นี่เลย อันนี้คือผู้โดยสารตอนหน้า พี่ๆท่านไหนเห็นความหล่อของเขาแล้วก็นี่เลยไฟ ambient light ติดในห้องผู้โดยสารแล้วเรียบร้อย ซึ่งรุ่นตัวท็อปจะมีให้ รุ่น Wildtrak ของเขาจะเดินด้ายส้มเห็นไหม หล่อแบบนี้เลย จะดู luxury ไปอีกแบบ แล้วก็ไฟ ambient light นี่เลยสีฟ้าเราปรับสีได้นะ ถ้ารุ่นในตัวท็อปเราปรับสีได้เลย อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นนี่เลย แอนจะบอกนิดหนึ่งว่า ตะเข็บของเบาะก็ยังเป็นเดินด้ายส้มนี่เลยค่ะเห็นไหม อันนี้คือรุ่นที่ว่าเป็นชูธงของเขาเลย แล้วก็มีนี่เลยเบาะปักด้ายเป็นสีส้ม แล้วก็เป็นรุ่น Wildtrak ด้วย เห็นไหมดูหล่อไหมคะ คือแบบไม่ว่าจะเป็นเกียร์พวงมาลัยพวงมาลัยเขาก็ยังเป็นเดินด้ายส้มเลยเห็นไหม ด้ายส้มแบบหล่อมาก แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งก็นี่เลยเป็นเกียร์ เกียร์เขายังเป็นเดินด้ายส้มเลยเห็นไหมคะ หล่อนะ เอาจริงๆก็หล่อคนละแบบแหละ บางคนก็อยากได้หล่อแบบนี้ บางคนก็อยากจะได้หล่อแบบ luxury ก็เดินด้ายดำเป็นรุ่นไทเทเนียมก็ได้ อันนี้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทาง เราสามารถเลือกปรับด้านหลัง ขึ้นลงเดินหน้าได้หมดค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อันนี้แอนจะไม่ได้ขึ้นให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการส่งมอบ อาจจะต้องขอให้ดูแค่ตรงนี้ก็พอเนาะ เพราะหลายๆคลิปแอนจะรีวิวภายในเยอะแล้ว คันนี้ก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นี่เลยก็มีทั้งจอเรือนไมล์ อันนี้ก็เป็นเป็นโหมดที่ปรับขับตามคันหน้า Adaptive Cruise Control หรือว่าปรับเพิ่มเสียงแล้วก็โหมดโทรรับสายได้ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะคะ คู่มือการใช้งานจะอยู่ตรงหน้าจอนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่อยากอ่านคู่มือเล่มเล็กๆก็มาอ่านที่หน้าจอได้เลย แอร์แยกปรับอิสระซ้ายขวาอยู่แล้ว เกียร์เป็นเกียร์ e-shifter โหมดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก โหมด ไม่ว่าจะเป็นการขับโหมดนะคะ มีขับสอง High สี่ High แล้วก็ Zero อันนี้เป็นเบรกไฟฟ้า อันนี้เป็น diff lock แล้วก็มีระบบถอยจอดให้โดยอัตโนมัติ แท่นชาร์จก็มีให้ ก็ภายในผู้โดยสารจะประมาณนี้ เพราะว่า ไม่กล้าขึ้นรถของลูกค้ามากเท่าไหร่นะคะ ก็เนี่ยแหละ อันนี้แนวทางการแต่งของพี่ๆ หลาย ๆ ท่านที่อยากจะเห็นว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าพี่ๆ ท่านไหนสนใจอยากแต่งแบบนี้ อยากได้รถแบบนี้แค่เตรียมตังมาค่ะ ตังกระเป๋าหนังตรงๆเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าแต่งนี้ก็ไม่เกินนี้ค่ะ ไม่เกินเท่านี้เลยนะคะ แต่บางอย่างเราเอาออกได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหน ไม่อยากแต่งจัดเต็มขนาดนี้ก็สามารถที่จะเอาออกได้ แล้วก็มาคุยกับแอนก่อนได้ว่าอยากแต่งแบบไหน แอนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของเกษตรนวมินทร์นะคะ ยินดีให้บริการไม่ว่าจะเป็นการออกรถหรือว่ามีการจัดเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีการส่งมอบถึงหน้าบ้านเช่นกัน ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ สามารถโทรหาน้องแอนได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด ย้ำอีกหนึ่งครั้ง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด หรือ add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ